นี่เป็นเราเป็นพรีเซนเตอร์เนาะของยูบีอะมีอย่างเงี้ยวันนี้ได้มาร่วมโชกับสยูปีเนาะน่ารักมากจริงก็อยากชวนทุกคนมานะคะที่ MRT หัวโยทินค่ะมีโปรโมชั่นยูบีกับของเลื่อนยาวเป็นร้อยเมตรเลยค่ะเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะใครผ่านไปผ่านมาก็อยากให้แวะมาถ่ายรูปเช็คอินนะคะ hashtag ให้ยูบีเอ็กซ์พีนัทเลยค่ะซึ่งเราก็เป็นคนแรกที่ได้มาเปิดประเดิมซึ่งมีคนไทยหลายคนเลยเมื่อกี้ถ่ายอยู่ด้วยกันเหมือนงานกลุ่ม แต่ไม่ได้เป็นคน,นแรกไม่ไม่น่าคนแรกเนาะามีหลายคนทำมาได้ใค่ะอย่างตแรกๆถึงวันที่28สสก,กรกฎาคมนี้นะคะทุกคนเป็นยังไงเราชื่นชอบอะไรไงเป็นพิเศษสำหรับตัสองปี้นี้คะสองปี้น่ารักค่ะเราก็ชื่นชอบกันมาอยู่แล้วเนาะไหนจะมาทำธุรกิจ UOB ที่เรารักอีกก็อบอกเลยว่าครบคืออย่งางค่ะมาที่เดียวนะคะทุกคนมีบุมใหมเราใส่ตุ๊กตาเยอะเลยฝากใส่เยอะมากจริงก็มีมีหลายแบบ มีช้อปปิ้งมีกิจกรรมต่างๆ<ฮ>เนาะคนบ้านแฟนๆสนุปปี้แฟนโดบีเนี่ยมาที่นี่มีมุมไม่ถ่ายรูปเยอะแน่นอนค่ะมีสแกน QR code ด้วยเป็นมีการ์ดเราสามารถมีแบบโอ้ยอยากโคบค่ะอยากให้มาลองดูค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพนักนักข่าวคนสวยนะคะใช่ค่ะเดี๋ยวเจอกันในสแกมนะคะตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนนะบอยเทคตั้งแต่วันนี้ค่ะถึง21กรกฎาคมนี้นะคะวันเดินทาไทนเดทลึงอ่าที่ไปไหนบ้างข่าหวานขนาดไหนหวานเข้าสนุกดีหรือเปล่าเดทมันน่ารัก,รกรทุกคนนะ<า> แต่ว่าเราเนี่ยเราก็แบบเฮ้ยมีความแบบดอกมงดอกไม้โบราณศิลอะไรอย่างงี้ก็ตักคนตักเตรียมค่ะแล้วก็แบบพอเรื่องงานพร้อมกันก็ไปร้านที่เตรียมไว้เลยอันนี้นั่งอยู่ร่มหน้าคุยกับโรงมหน้าจอกสันตินั่งค่ะนะค่ะต้องนัดเออนอกจากดอกไม้แล้วก็มีอะไรสุดไส้พิเศษไหมก็มีของขวัญค่ะของขวัญถึงปูเป็นคูกปางตักคนตักให้ค่ะเป็นอะไรอ่ะ เฉลยเฉลยไม่เฉลยไม่เฉลยเป็นของของน่ารักของที่ต่างคนต่างอยากได้ซึ่งเขาก็่ซื้อถูกใจเราถูกใจแล้วแล้วเราก็ซื้อให้ถูกใจเราเหมือนกันบังคับให้เขาตอบว่าถูกใจเออซึ่งตอนเขาก็สบายแมสกับกับวาเลนไทน์ปีเขาน่าจะพอรู้อยู่แล้วนะเพราะเราก็จะชอบถามกันว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรเอาเป็นไปอีกวันหนอีกปีนึงใช่ค่อนข้างน่ามัดลงตัวง่ายๆสบายๆเป็นร้านประจำอยู่แล้วเนี่ย หลายคนตอนนี้คือรอดูว่าทริปที่คุณนายบอกว่าเราจะไปตามเราไปเที่ยวเออเป็นที่ไหนแล้วก็เมื่อไหร่ก็คุยกันไว้ว่าอยากมีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันเพราะว่าอย่างแบบช่วงเวลาโอกาสสำคัญของจันเนาะเราจะแบบไม่ค่อยตรงกันเลยหรือก็คุยกันไว้ก็พยายามค่ตอนนี้ก็ก็พยายามแบบสั่งคิวให้ได้อะไรมันจะเป็นช่วงหนึงครับเพราะเราก็ทิชาอย่างหนักหน่วงใช่ไหมแต่จะพอมากายแสบทุกวันอีกใช่ไหมก็ไม่รู้ค่ะแม่ พยายามพยายามเรอ,อ,อยากอยากไปเที่ยวด,ด้วยกันให้ได้แต่ต้อมมีแบบมังมอนนะเพราะว่าแบบเขาก็เป็นสายแบบไปมังมอนแบบสัที่ต่างนช่วงนี้เขาก็อยากเที่ยวเขาเพิ่งปิดละครค่ะแต่ว่า,เรา,วา,าเ,วเราก็อยากเที่ยวจริงๆเราไม่ปิดละครเราก็อยากเที่ยวนะคะก็พยายามอยู่ค่ะอยากให็ใลอง <ๆ S 1> ปิดเป็นดึงไหมล่ะจะได้ไม่เป็นไรไป่ใช่วันยาวๆแล้วอยากไปไหนก็มมีไหมเปิดถามต้อมไปไหน ยังไม่ได้คุยกันเป็นชิ้นเป็นอันว่าจะไปไหนแน่นอนเลยอ่ะมันเหมือนช่วงเวลาแล้วก็ไม่รู้ว่าที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นแบบชิลๆสบายๆทั้งคู่ค่ะถ้ามันจะแบบมันจะไปที่ไหน้ก็ที่นั่นเองค่ะแล้วก็นานๆแบบนั้นฝั่งนู้นไม่แน่ใจแต่ฝั่งเราน่าจะเทียงค่ะพาราหมายหมายถึงงานหรือว่าอะไรงานหมายถึงงานก็ต้องคุยกับยายเองหรืว่าคนอี่าจะได้เมื่อไหร่แต่เดี๋ยวว่าน่าจะเกิดในช่วงแบบวุฒิการงานไหมสองวันสองวันก็ได้ไงน่าจะต้องลอง ไม่แน่ใจเลยจริงๆค่ะก็รอหนุนัดไปใช่สมการเหมือนจะมีงานพูดกัรเล็กน้อยไม่ผ่านนะสองไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ได้ผ่านแบบผานไม่ผ่านแค่มาสมการแล้วก็แบบว่ามีเวลาอยู่กันแล้วก็แบบได้ทำงานด้วยกันก็ชื่นใจเลยมาแล้วใช่ไหมอาจซีรีส์ดีเทิ์นีปซีรีส์นี่แหละคนก็รอคอยกับน้องสองที่ตอนนี้ปล่อยออกมา แล้วก็แสตมป์รับดีค่ะอย่างดิวตี้ดิวีนี่ก็แบบว่าติดเทรนะไรเราก็ชื่นใจค่ะได้สเกียร์เขาบอกว่าเปิดเป็นวันนี้แบบได้ทัปปะไรี่ยนของประเลนด้วยอะไรช่องปีขาได้รับเกียร์แล้วยินดีมากเลยก็เป็นไงมันต้องท้าทายนะเพราะแต่ละคนก็จะมีบ้างแฟนคลับเรื่องแต่ละคนอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบถ้ารู้จักอุ่นนะคะก็เป็น จิ้งจิงฟรีของฟันดับเขาพุชค,คอร์ดน่ะแฮปปี้ยังกับวินงในพาราสุปโปคนกีฬารการดูเคมีเขาพันดีดีน่ารักใครที่มันก็สนุกมาโดยตัวบทแล้วเนาะแล้วมีการเวิร์กช็อปกันหลายๆอย่างแล้วพอกระแสตอบรับมันค่อนข้างดีเราสองคนก็คุยกันว่าโอ้โอโหายเหนื่อยเนาะบบนแฮปปี้เลยตอนนี้เหรอหนนที่ทำอะอรพิชชาพิชชายังไม่ต้องเปิดร้องหาทองกายได้ประมาณไม่ถึง20%ค่ะแล้วก็เร่งกันอยู่ปีนี้ก็น่าจะเป็นอีกปีของ ก็คาดว่าผลงานน่าจะออกอย่างน้อยสองเรื่องถึงสามเรื่องมาร์มรันบานาจ์นน์อีกแค่มีคนดูก็ชื่นใจราคาเ่ะ์เลยใช่แล้วเราดูมันกันสาธเต้าปด้วยนะคะอย่าลืมฝากยูบีเอ็กพีนัทด้วยนะคะทุกคนโอเคขอบคุณค่ะ